สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพาเป็น vlog กันนะทุกคนคือวันนี้เราเพิ่งเราอุตส่าห์วางแผนว่าเราจะไปแบบตามหาร้านมังงะที่แบบแถวสยามอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วคือเมื่อกี้พ่อเราเพิ่งโทรมานะคะเราบอกว่าบ่ายโมงครึ่งเรามีไปฉีดวัคซีนเข็มที่สามกันไฟเซอร์เข็มสามเราแบบ ทำไมไม่บอกก่อน คือมันคือเราเป็นคนที่ซีเรียสกับการที่แบบจะไปฉีดเข็มฉีดยา ฉีดยาอะไรอย่างงี้มาก เพราะเราเป็นคนกลัวเข็มใช่ป่ะเราก็ไม่อยากให้มันแบบเจ็บ แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดูแบบสุขภาพดีที่สุด ไม่เคยรักสุขภาพเท่าตอนไหนก็คือตอนที่ต้องฉีดฉีดยานี่แหละทุกคน มันต้องกินน้ำแบบแปดแก้วนอนให้เต็มเพียตอนนอนให้เต็มเอี่ยมตอนเอ้ยนอนให้เต็มอิ่มก่อนใช่ไหมแล้วคือเราอะนอนประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้วเราก็กินยังไม่กินน้ำสักแอะแล้วคือตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว <laughs> เข็มสามมันเป็นยังไงบ้างอะไม่รู้อะให้เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วก็ ไปฉีดยา เราพอมาฉีดยาเสร็จเราก็มีไปดูหนังต่อแล้วก็ ไปเดี๋ยวเราถ้ามีเวลาว่างเราจะพาไปร้านมังงะที่เราไปบ่อยๆแถวสยามนะคะบ๊ายบาย วันนี้ได้มังงะเรื่องนี้มานะคะทุกคน คือเรื่องนี้เราเคยเห็นผ่านๆใน TikTok เมื่อนานมาแล้ว แล้วมันเป็นอะไรที่หวานซึ้งลึกซึ้งอะไรอย่างงี้มากมันถูกใจเรามากเลยเราก็เลยแบบซื้อมาแต่เล่มหนึ่งเล่มสองไม่มีทุกคนเราปวดแขนมากเลยอะแบบ แขนอะ ไม่ค่อยมีแรง อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะ เพราะว่าไปหลายที่มาก เนื้อหาเรื่องนี้มีการ spoil ภาพในมังงะนะคะ ใครไม่ชอบ skip ไปก่อนได้เลย น่ารักอะ นี่อันนี้ก็จะเป็นใบ เข็มสามนะคะ อันนี้อาจจะเป็น vlog one day ที่นานที่สุดเหมือนที่เคยทำก็ได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าลองตัดไปแล้วแล้วมันจะน้อยลงหรือเปล่า ส่วนอันนี้มันก็จะเป็นแบบว่า เออ เป็นการ์ดเป็นงานนะคะ เป็นงานที่เราเข้าไปดูหนัง Fast and Feel Love หรือเปล่า ใช่ Fast and Feel Love เรื่องเนี้ย คือเขาก็จะแถมหมวกให้นะคะ เป็นกล่อง เขาก็จะมีการพูด ถึงเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ย ก่อนดูที่เราได้ไปดูเพราะว่าก็คือแม่เราเล่นกิจกรรมแล้วก็ได้อันนี้มา ก็เลยไปดูกับแม่นะคะ ตลกด้วยเรื่องเนี้ยมันมันตลกอ่ะ มันตลกมากอ่ะ มันตลกใช่ใช่ใช่ <laughs> คือแบบ ตลกดีอะไรอย่างเงี้ย เออ พอดูเสร็จคือคนเยอะมาก แต่ว่ามีการตรวจ เอ ที เค นะทุกคน ก็คืออันเนี้ยก็จะเป็น คิว เอ ที เค เขาก็จะให้ตรวจก่อนเข้างาน อะไรอย่างนี้ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็กลับบ้านมาแล้วก็อย่างนี้เลยค่ะ วันนี้วัน one day ของเราที่กิจวัตรคือเยอะกว่าปกติมากๆ คือไม่เคยทำแบบอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ในวันหนึ่งเยอะนานขนาดนี้เยอะขนาดนี้ตั้งแต่ คือตั้งแต่ไม่ได้ไปโรงเรียนอะทุกอย่างมันก็ดูน้อยลงทุกอย่างเลยอะเพราะว่าเราก็อยู่แต่บ้านเราเป็นคนติดบ้านมาก ตั้งแต่มีโควิดมาอะไรเงี้ยเรา เป็นคนที่เชิงแบบไม่เชิงแบบ ไม่อยากออกจากบ้าน เป็นเชิงที่อยากอยู่ เอ้ย อยากอยู่บ้านมากกว่า คือถ้าออกไปอะไรเงี้ย พวกตามร้านมังงะ ตามอนิเมะ ตามร้านมังงะทั่วไปเลย แต่คลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย อันนี้คือพยายามตุนคลิปลงเยอะๆ จะได้ คือเราอ่ะจะพยายามลงคลิปสัปดาห์หนึ่งครั้งอย่างน้อยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย